วันนี้จะพามาทำเมนูอร่อยอร่อยอีกหนึ่งเมนูค่ะ กับเมนูนี้เลยนะซี่โครงหมูคั่วใบราค่ะ ใบราหรือว่าใบยี่หร่านะ ลักษณะก็จะเป็นใบแบบนี้เลยค่ะ ใบราเนี่ยพอเราใส่แกงลงไปเนี่ยมันจะช่วยให้แกงเรามีความหอมแล้วก็อร่อยขึ้นค่ะ ใบราเนี่ยใส่ในแกงคั่วปลาดุกก็อร่อยนะ แกงคั่วไก่บ้านก็อร่อย แต่อยากจะบอกว่าแกงคั่วกับซี่โครงหมูก็อร่อยเหมือนกันค่ะยิ่งถ้าเป็นแบบซี่โครงหมูกระดูกอ่อนนะไอ้ยาอร่อยมากเลยค่ะตั้งน้ำใส่พริกแกง วันนี้ตำชายเป็นพริกแกงเป็นพริกแกงใต้ค่ะ เป็นพริกแกงคั่วพริกนะ ใส่พริกแกงลงไปแล้วก็ใส่เคยลงไปละลายให้เข้ากันแล้วก็ใส่ซี่โครงหมูลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็ตั้งเคี่ยวเพราะว่าให้ซี่โครงหมูเรามันเปื่อยอะนะ ซึ่งพอเคี่ยวแล้วแล้วถ้าว่าซี่โครงหมูมันเปื่อยดีแล้วเราก็ใส่ใบรากันเลยค่ะ ใบราเนี่ยล้างให้เสร็จแล้วก็เด็ดเป็นใบๆแล้วตำก็จะมาซอยเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ เพราะว่าการที่เราซอยแบบเนี้ยมันจะช่วยให้กลิ่นของใบราเนี่ยมันมีความหอมเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมปรุงรสนะ เติมเค็มเติมหวานแต่ว่าพริกแกงที่ใส่นี่คือบอกเลยว่ามันร่อยแล้วไม่ต้องเติมอะไรลงไปเลยค่ะ รสชาติเผ็ดๆร้อนๆตรงเมนูนี้เลยจ้า